สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อตกปลาน้องขวัญนะครับนะ ก็ มานะครับ ค่าคัน100นะ เอาออกได้ 1.5 กิโล แต่ตอนนี้ผมได้ปลานิลไซโบมา2ตัวกับตัวเล็กๆประมาณ 3-4 ตัวละ อูบ่อนี้นี่ปลาโหดจัดนะ ชิงหลิวผมมานี่ยังไม่ทันตั้งตัวเลยกระชากปึ๊ดเดียวแม่งสายขาดเลยนะ โอ้แม่งเถื่อนและดุดันมากที่นี่นะ ไอ้วันนี้มาลงชิงหลิว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแก้มือนะพรุ่งนี้คิดว่าต้องเอาคันสปินลงนะ ไม่งั้นไม่ไหวนะ เบ็ดชิงหลิวนี่ขาดปึ๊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 ดเลยนี่เยอะมากนะ ผมนั่งอยู่ตรงนี้นี่ ขึ้นตูมตามตูมตามตูมตามเลยนะ มานี่ตกอู้ถ้าเทียบกับบ่อยนี่ บ้านสวนแล้วมาตกที่นี่ดีกว่านะ โอ้บ่อที่นี่นี่ได้ปลาง่ายมากกว่า บ้านสวนผมไปตกเนี่ยอู้ปลาไม่ได้เลยนะ ค่าคันค่าคันแล้วก็เอาออกได้เท่ากันด้วย แต่ว่าที่นี่ ตกแบบได้ลุ้นกันเยอะเลยนะครับนะอ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยเสร็จผลงานแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู อันนี้แล้วกันในกระชังว่าได้ตัวใหญ่ไซส์แค่ไหนอะไรยังไงนะ วันนี้ก็ถือว่าสนุกแต่คงไม่ได้เอากลับนะวันนี้ตกใส่กระชังเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทอยออกครับ ก็เป็นยี่ห้ออะไร นี่ Handing X9 นะ ระยะ 2.7 นะครับนะ 2.7 ความแข็งเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่เอาเป็นว่าคันตัวนี้ดิโอ้โหแม่งปลานิลไซโลนี่ชิวๆนะ แต่ว่าไม่รู้ไอ้คันที่แม่งสองมันจะมีอยู่2ตัวที่มัน กระชากนะผมแม่งพอแม่งวัดเสร็จปุ๊บแม่งกระชากแม่ง สายเอ็นแม่งขาดเปรี้ยเลยนะโอ้แม่งยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอตกต่อกันครับแล้วเดี๋ยวมาดูสุดท้ายจะได้เยอะแค่ไหนดูดิ แม่งคันนี่โค้งเลยโอ้โหแม่งอ้ายแม่งต้องทิ้ง safe ป่ะวะ แม่งเอ้ย กำลังดู อัดหนักไม่ได้นะอัดหนักเนื้อแม่งหัก นะโอ้ตัวใหญ่อยู่นี่โอ้ คันอ่อนๆนี่แม่ง คันอ่อนๆนี่มันเสียวมันจะเข้าตอแล้วไอชิบหายใจเย็นๆ จะดึงให้มันน็อกมันไม่น็อกเว้ย โอ้แม่งดึงแรงดีชิบหายเลยเว้ย เดี๋ยวนะ โอ้มาแล้วโอ้แม่งตัวเบลเลอร์เลยโอ้แม่งดึงแม่งดึงแม่งดึง โอ้แม่งเอาเรื่องกันนะเนี่ย โอ้ แม่งจะหลุดหรอวะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาตัวแม่งไม่ใหญ่มากแต่ดึงดีชิบหายนะไม่กล้าอัดแรงๆนะเพราะว่าปึ๊ดไปสองรอบแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เลยค่อยๆยื้อนะไม่ต้องรีบนะครับนะ3ตัวละนะ สุดยอดเลยตัวแบบไซส์โบโบเลยดูดิ นี่มันคือปลาอะไรครับใครพอรู้บ้าง ปลาส่งวะ หรือปลาบึกหรือปลาอะไรเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันดีกว่าว่าได้เยอะได้น้อยแค่ไหน นะครับ โอ้โคตรเยอะแบบ ได้แต่ตัวใหญ่ๆเลยอะวันนี้ เดี๋ยวต้องไปดูตรงที่ที่มันแสงสว่างสว่างหน่อยนึง เบลเลอร์เลยดูแต่ตัว ดู ไปเดี๋ยวไปดูตรงที่แสงสว่าง โอ้โหปลานิลไซโบ1 2 3ตัว แล้วก็จะมีรู้สึกจะมีตรงนี้น่าจะเป็นปลาบึกตัวหนึ่งหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้เอ๊ะไม่ใช่เว้ย นี่มันเป็นปลาอะไรวะ ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะปลาอะไร ใครมีข้อมูลปลาบึกมั้งนี่นะโอเค โอเคสุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยเพราะว่าไม่ได้เอากลับไป นะครับปล่อยลงสระคืนนะ ก็ตามนั้นแหละนะ ตกเอาแบบเขาเรียกว่าตก เอาแบบสนุกสนานนะครับ ไปเลย เรียบร้อยครับ โอเคจบปิดจ็อบวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่โอ้โหปลากินดีพอสมควรนะ เดี๋ยวถ้ามาคราวหน้าต้องไอ้นี่ นะครับถ้ามาคราวหน้าต้องเขาเรียกว่านะ มาคราวหน้านี่ ต้องเอาไฟฉายมาด้วยนะ ไฟฉาย2ทุ่นอะไรเงี้ยมันจะได้มองเห็นเวลา ตกกลางคืนเพราะว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นเขามีสปอตไลท์ให้แค่ดวงเดียวส่องมามันแยงตานะก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเค เรียบร้อยแล้วครับออกเดินทางกลับได้ปลานิลประมาณตัวใหญ่3ตัวแล้วก็ตัวเล็กอีกประมาณ3ตัว แล้วก็ปลาอีกตัวหนึ่งมองไม่เห็นไม่รู้มันปลาอะไรนะ เป็นเหมือนเป็นปลาเกล็ดหรือปลาหนังก็ไม่รู้หรือว่ามันจะเป็นปลาบึกหรือจะเป็นปลาส้งไม่รู้ FC ลองดูนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่ได้แบบเป็นเขาเรียกนะ มือโปรทางด้านตกปลานะครับเพิ่งจะเป็นมือใหม่นะใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรรบกวนชี้แจงแถลงไขให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับนะผมจะได้รู้นะครับนะถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่โอ้ หลังจากที่ไฟหาบ่อตกปลามานี่เจอบ่อละนะ บ่อตกปลาน้องขวัญ นะครับ อยู่หนองตาดนะใครอยู่บุรีรัมย์ก็แวะมาได้นะครับนะถือว่ากินดี เดี๋ยวถ้าได้มาอีกรอบนึงคราวนี้ผมจะไม่ลงชิงหลิวละเดี๋ยวผมจะลงตีหน้าดินดีกว่าเพราะว่าแม่งมีแต่ปลาตัวใหญ่นะ ปลาแบบตัวใหญ่อ่ะขนาดปลานิลเนี่ยไซส์โบโบนี่โหดึงคันแบบว่ากระชากไม่ทันตั้งตัวนี่เบ็ดแม่งปึ๊ดเลยนะโอ้โหถ้าบอกว่านี่ผมเสียตะขอไปประมาณสัก 3-4 อันนะเนี่ย ปลานิลที่นี่ตัวนี้ที่นี่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงธรรมชาติ หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะโอ้โหแรง แรงมากนะแรงเยอะนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอีกหนึ่งวัน บ่อน้องขวัญนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับโคตรได้ feeling เลย